ขยายแถวระยะเคียงระยะต่อ2ช่วงแขนเตรียมการบริหารร่างกายปฏิบัติ นิ่ง ท่าที่หนึ่งเสียงสะบัด
เสียงสะบัด
เรียง
เรียง
สองชุด
สองชุด
ปฏิบัติ
1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6เรียง
หยุด นิ่ง ท่าที่สองหมัดคู่
หมัดคู่
เรียง
เตรียม
สองชุด
สองชุด
ปฏิบัติ
1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6เรียงหยุด
นิ่ง ท่าที่สามชูเข่า
ชูเข่า
เรียง
เรียง
สองชุด
สองชุด
ปฏิบัติ
1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6เรียงหยุด
นิ่ง ท่าที่สี่เกาตาตุ่ม
เกาตาตุ่ม
เรียง
เรียง
สองชุด
สองชุด
ปฏิบัติ 1
2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6เรียงหยุด
นิ่ง ท่าที่ห้า จุ่มให้ลึก
จุ่มให้ลึก
เรียง
เรียง
สองชุด
สองชุด
ปฏิบัติ
1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6เรียง
หยุด นิ่ง ท่าที่6ศึกข้ามเสียน
ศึกข้ามเสียน
เตรียม
เตรียม
2 ชุด
2 ชุด
ปฏิบัติ 1 2 3 4 5 6 7 8 2 2
3 4 5 6
เตรียมหยุด นิ่ง ท่าที่7เวียนรอบตัว
เวียนรอบตัว
เตรียม
เตรียม
2 ชุด
2 ชุด
ปฏิบัติ 1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6เตรียมหยุด นิ่ง ท่าที่8ทัวข้างหลัง
ทัวข้างหลัง
ทั้งหมดกึ่งขวาหัน เรียง
เรียง
2 ชุด
2 ชุด
ปฏิบัติ
1 2 3 4 5 6 7
8
2 2 3 4 5 6
เรียงหยุด ปัดมือ ปัดมือ นี่ ท่าที่9ตั้งยุบข้อ
ตั้งยุบข้อ
สำหรับท่านี้ท่านใดมีปัญหาสุขภาพขอให้ยืนตรง เรียง
เรียง
2 ชุด
2 ชุด
ปฏิบัติ 1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6เรียงหยุดลุก ปัดมือ ปัดมือ นิ่ง กึ่งซ้ายหัน ท่าที่10ต่อปรบมือ
ต่อปรบมือ
เรียง
เรียง
20 ครั้ง
20 ครั้ง
ปฏิบัติ 1 1
2 2 3 3 4 4 5 5 6 6 7 7 8 8 9 9 10 10 11 11 2 2 3 3 4 4 5 5 6 6 7 7 8 8เรียงเรียงหยุดหยุด
นิ่ง ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ